สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง แล้วก็ผู้ที่สนใจในการ ออกแบบตู้ลำโพงนะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้ เป็นลักษณะของงาน DIY นะครับ เรามาดู ตู้ที่ ประหยัดทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นด้านไม้หรือดอกลำโพงนะครับ เป็นตู้ที่ มีความเล็กกระทัดรัดสวยงามนะครับ ตู้ซับเบส 18 นิ้วตัวนี้ นะครับ ผมเพิ่งเข้าไปเจอนะครับ ผมได้นำต้นแบบมาจาก ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ยี่ห้อหนึ่งที่เราเห็นด้านล่างนี่เป็นของชาวสวีเดนนะครับ เป็นตู้ ตอนแรกก็สังเกตดูว่าทำไมเป็นตู้ที่ มีความ คล้ายเกือบเท่าลูกเต๋านะครับ มีความสูงแค่ 55 แล้วก็ความกว้างด้านหน้าก็ 50 นะครับ การวางดอกนะครับ เขาวางทางตั้ง ซึ่งมันแคบกว่านะครับ ซึ่งมันแคบกว่า แต่เขาปรับโดยการ เปิดช่องลม 6 เซนนะครับ เปิดช่องลมแล้วก็วางดอกเอียงมาทางด้านข้างนะครับ วางดอกเอียงมาทางด้านข้าง ซึ่งมันจะเพิ่มความหนักแน่นในการกระแทกข้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็เลยนำมาเขียนแบบ ออกมาในรูปนี้ ให้มันใกล้เคียงโดยที่ยังไม่ได้ดูด้านในของเขานะครับ ส่วนที่มันมีแปลกประหลาด แปลกจากตู้แบบอื่นๆ ก็คือด้านหน้าของเขานะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เป็นรูปหักมุมนะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะตู้ที่ไม่เหมือนใครนะครับ ส่วนมากเขาจะหักมุมซ้ายขวา อันนี้หักมุมตรงกลางนะครับ เห็นไหมครับ ความลึกของเขานะครับจะค่อนข้างจะลึกนะครับ 78 นะครับ เกือบถึง 80 นะครับ ที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ ยื่นออกมาด้านหน้า 5 เซนนะครับ ลึกลงไปข้างหลัง 73 เซนนะครับ ส่วนมือจับผมเจาะ รูเดียวนะครับ ของเขาเจาะ 2 รูนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวมุมนะครับ ตัวแผ่นรอง นะครับ แผ่นรองลิ้นเนี่ย ใช้ 30 เซนนะครับ แล้วก็จะ ตัวรองลำโพงเนี่ยคือ 50 นะครับ 50 นะครับ ซึ่งจะรองรับดอก 18 ได้พอดีเลยนะครับ ตัวนี้ ประหยัดยังไงนะครับ เป็นตู้เล็กที่ ผมคิดว่ามันเหมาะสมที่สุดในการที่ ประหยัดเงินนะครับ ผมเคยได้ทดลองตู้เล็กๆอย่างนี้นะครับสำหรับดอก 18 นิ้ว มันจะเหมาะสมนะครับในการ ขับดอกโครงปั๊มนะครับเราต้องไม่จำเป็นต้องเสียเงินซื้อดอกโครงหล่อแรงๆนะครับ ผมเคยได้ ทดสอบอย่างคลิปที่แล้วนะครับ เป็นตู้ RCF สไตล์ J-Bin ที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ใช้ดอกโครงปั๊มโอบอ้อมนะครับ วอย3นิ้วโอ้โหเสียงเขา ออกมาได้ใสสะอาดนะครับเสียงออกมาสะอาดนะครับตู้เล็กๆแล้วก็ใช้ดอกโครงปั๊มนะครับอย่าใช้ดอกโครงหล่อ ถ้าใช้ดอกโครงหล่อมันจะ ถ้าเราไปอัดหนักๆแล้วเสียงมันจะไม่สะอาด นะครับหรือเป็นดอกที่เหมาะสม ก็จะใช้งานได้ดีนะครับ แต่ตัวนี้ผมคิดว่าดอกโครงปั๊มจะเหมาะสมแล้วก็ความเหมาะสมของอีกอย่างหนึ่งนะครับตู้เล็กๆเนี่ย มันเป็นตู้ที่ยกง่ายสวยงามนะครับ แล้วก็เหมาะกับงานอีเวนท์ที่อยู่ในอาคารนะครับ เหมาะกับงานคาราโอเกะนะครับคาราโอเกะ 2x2 นี่ ผมว่าน่าจะเป็นตู้ที่สุดยอดที่สุดนะครับ ของเขานะครับของแบรนด์ของเขาเดี๋ยวจะพาไปดูตอนท้ายๆนะครับแบรนด์ของเขาเนี่ย เขาใช้ดอก 2,000 วัตต์เลยนะ แต่ที่นี่ที่เราเห็นผมคิดว่า 600 วัตต์บ้านเราเนี่ยจะเหมาะสมที่สุด นะครับสำหรับงานคาราโอเกะนะครับ เป็นโครงปั๊มนะครับ ไม้ใช้ไม้น้อยนะครับอาจจะใช้ไม้ แค่ตู้ละแผ่นนะครับตู้ละแผ่นถ้าเป็นไม้อัดตาภูเขาก็20 เมลก็ 1,150 บาท นะครับ1แผ่นนะครับ ประกอบกับ ถ้าใช้ดอกลำโพงโครงปั๊มธรรมดานะครับ คุณภาพดีๆหน่อยก็ ราคาถูกกว่าโครงหล่อครึ่งต่อครึ่งนะครับ ถูกกว่าโครงหล่อครึ่งต่อครึ่ง แล้วก็งานคาราโอเกะที่อยู่ในอาคารเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องอัดหนักอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าเป็นไม้ 20 มิลที่ ประกอบดีๆก็สามารถที่จะอัดหนักได้นะครับเล่นกลางแจ้งปาร์ตี้นะครับแนวปาร์ตี้ได้นะครับแนวปาร์ตี้ได้ นะ ผม ตู้เล็กๆก็ จะไม่มีคนนิยมไปใช้เวทีใหญ่นะครับ เพราะว่าตู้ลำโพงเนี่ย เป็นองค์ประกอบสำคัญในการประดับงานเวทีด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น งานเวทีกลางแจ้งหรือว่างานเวทีร้านอาหารต่างๆตู้ลำโพงเนี่ยเป็นเครื่องประดับชนิดหนึ่งนะครับ ที่จะยกระดับมาตรฐานร้านอาหารของท่านขึ้นมานะครับ ตู้ขนาดนี้นะครับ กับร้านอาหารขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยเหมาะสมนะครับเหมาะสม เนื่องจากเขาประหยัดพื้นที่แล้วก็ให้เสียงที่ดีนะครับนุ่มนวลนะครับเราใส่ลิ้นนะครับใส่ลิ้นด้านในนะครับ เราจะเห็นมีลิ้นอยู่มันจะเพิ่มนะครับมันจะเพิ่ม พลังในการบีบเสียงให้มันแน่นขึ้นนะครับตัวนี้นะครับลิ้นบนนะครับ นี่ เราหมุนไปดูนะครับลิ้นบนนะครับ ผมว่ามันสวยงามนะมันสวยงามนะครับ ไม่ใช่เล็กอย่างเดียวนะครับเล็กแบบมีคุณภาพนะครับแต่ลึกนะครับแต่ลึกนี่มาดูของจริงเขานะครับนี่ เจ้า Sigma 18B นะครับของ w e f e d e r นะครับ Pro นะครับ เป็นของสวีเดนนะครับเป็นของสวีเดน มีนำเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับ ตู้นี้เป็นก็เขาเรียกว่าเป็นตู้ M Series นะครับของแบรนด์เขานะครับ Sigma 18B นะครับจะใช้ควบคู่กับ มันจะมีดอก 12 นะครับ นี่นะเขาก็ออกแบบมาสวยน่ารักตัวเล็กๆนะครับแต่ราคาหลักแสนนะครับ <laughs> ราคาหลักแสน นะครับเมื่อเรา สัมผัส นะครับเรา คนจนเราสัมผัสไม่ได้เราก็ มาเอาออกแบบ ทำขึ้นมานะครับ โดยอาศัยต้นแบบเขานิดหน่อยนะครับเนี่ยดู top view เขานะครับ78เซนนะครับความลึกนะครับ เนี่ยที่สำคัญก็คือไอ้ตรงหน้าเหลี่ยมนี่แหละนะครับนี่เห็นไหมครับการวางดอกเขาจะเป็นทำมุม เฉียงประมาณ35องศานะครับ เพื่อที่จะให้รองรับกับดอก18ได้ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ นำมา ฝากพี่น้องนักออกแบบกันทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม